วัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีมิถุน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนกันยายน 2568 นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวง เพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันดวงของชาวเมถุนลัคนามิถุนนะครับไพ่ใบแรกนะครับ ความรักของคุณได้เป็นไพ่4ถ้วย1ถ้วย2เหรียญ2ถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ The World เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันต่อนะครับ ขอไพ่เพิ่มเติมสำหรับชาวเมถุนลัคนามิถุนนะครับ เดี๋ยวขอเรียงไพ่สักครู่นะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่าง7เหรียญ The Hermit 9ไม้ ราชินีถือเหรียญใบสุดท้ายคือ5เหรียญอิทธิพลใต้สำรับเดท สุดท้ายก็ต้องจบแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะครับไม่เป็นไร คือเราอยากจะ ปรับเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างให้มันดีขึ้นมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่ายังไงความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ขึ้น1ถ้วยกับ2ถ้วยแล้วความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวเมถุนลัคนามิถุนเนี่ยยังไงก็ดีเพราะเนื่องจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีคือดาวคู่ของคุณได้เดินโคจรมาทับลัคนาชาวเมถุนหรือลัคนามิถุนในรอบ12ปียังไงความรักความสัมพันธ์ย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นดาวพฤหัสบดีที่ทับลัคนาเมถุนหรือมิถุนเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นปรเกษตรเป็นตำแหน่งอุจจาวิราชเป็นตำแหน่ง องค์เกณฑ์นะให้กับชาวนาระเมถุนแล้วก็ได้อีกหนึ่งตำแหน่งก็คือตำแหน่งโกมุตเกณฑ์นะครับได้ตำแหน่งความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะเกิดไพ่แบบนี้เลย2ถ้วยกับ1ถ้วยคุณรู้ไหมครับว่า2ถ้วยกับ1ถ้วยมีความต่างกันอย่างไร มันคือความรักทั้งคู่แต่มันเป็นความรักอย่างหนึ่งคือเอา1ถ้วยก่อน1ถ้วยคือความรักความสัมพันธ์ที่เปิดกว้างความรักความสัมพันธ์ที่มีการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่ได้รับการ ดูแลการเอาใจใส่จากตัวเราเองเริ่มจากตัวเราเองเลยเพราะ1ถ้วยก็คือตัวเรานั่นแหละครับมันก็หมายความว่าถ้าเราอะใช้ การรักตัวเองนะครับแล้วก็เข้าใจตัวเองเรียนรู้พัฒนาตัวเองมันก็จะมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์เพิ่มเติมไปถึง2ถ้วย2ถ้วยก็คือกันและกันเนาะมีทั้งเรามีทั้งเขานะมีโอกาสที่จะได้โอกาสของการเป็นคู่ครองเป็นคนรักที่ดีต่อกันนั่นหมายความว่าถ้าเราเปิดใจถ้าเราพร้อมถ้าเรามีความรู้สึกที่ดีให้กับกันและกันมันก็ย่อมเกิดผลลัพธ์ที่ดีนะครับในลักษณะของความรักรักตัวเองมันก็จะทำให้เขาเห็นคุณค่าของตัวเราแล้วทำให้ตัวเราเองประสบความสำเร็จในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีหรือสามารถที่จะดึงดูดความรักความสัมพันธ์ของเขาคนนั้นเข้าหาเราเพราะดาวคู่เนี่ยอ่อนกำลังลงเป็นปะละเกษตรหรือประเกษตรนั่นเอง คำว่าประแปลว่าไม่มั่นคงหรือแปลว่าไม่ใช่ของตัวเราแต่มันเป็นดาวคู่เวลารวมกันมันก็แปลว่าคู่จะอ่อนอกอ่อนใจเข้าหาเราอันนี้คือ keyword นั่นเองนะครับดังนั้นความรักความสัมพันธ์มันก็จะเข้าถึงตัวคุณได้ดีขึ้นสามารถที่จะเอ็นเอียงมาทางเราได้มากขึ้นสามารถที่จะมีงานวิวาห์งานสมรสงานแต่งงานได้เลยนะครับมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นแต่ต้องระมัดระวังเล็กน้อยเพราะในเรือนสุภะมีดาว เสาร์และราหูอยู่นะครับมันแปลว่า ชาวราศีเมถุนลัคนามิถุนนะครับอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในการใช้ชีวิตอย่าทำอะไรที่มันแบบสุดโต่งมัวเมาไปทางด้านใดด้านหนึ่งมากจนเกินไปนะครับเราก็ควรที่จะมีความยับยั้งชั่งใจนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์หรือเราเองอาจจะต้องพยายามมองการไกลมองถึงอนาคตนะไม่ตัดสินอะไรโดยง่ายแล้วก็ควรที่จะคิดแล้วก็ทำอะไรเนี่ยควรที่จะแบบเคารพในการตัดสินใจของกันและกันก็น่าจะดีนะครับส่วนใครที่กำลังมีประเด็นและปัญหากันอยู่เนี่ยนะจะค่อยๆคลี่คลายไปสู่ความรู้สึกที่ดีกว่าเดิมเนื่องจากอิทธิพลของไพ่ขึ้น2เหรียญตอนนี้เราอาจจะต้อง balance สมดุลความรู้สึกบางครั้งเราก็อาจจะมีความรู้สึกว่าแบบความรักความสัมพันธ์ไม่ได้รับการเติมเต็ม5เหรียญปรากฏเนาะ5เหรียญเนี่ยหมายถึงความขาดแคลนหมายถึงความที่แบบ เหมือนตกระกำลำบากนะ9ไม้ก็คือความรักความสัมพันธ์ที่เราแบบ เขาเรียกอะไรดีล่ะเหมือนอะไรอาวรณ์ความรู้สึกหรือห่วงหาความรู้สึกเหมือนแบบรักไปเจ็บไปอะไรแบบนี้เพราะบางทีความรักความสัมพันธ์มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบง่ายๆแต่มันก็จะดีขึ้นถ้าเรารู้จักที่จะปรับและรักตัวเองให้มากขึ้น ปรับเป็นตัวเราเองแต่ต้องเป็น new version ที่ดีกว่าอันนี้จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับความรักความสัมพันธ์ใครที่เคยจบเลิกลากันไปแล้วอาจจะมาฟังไพ่ถูกไหมครับเพราะปัญหาเคยมีมาในอดีตแน่นอนเนื่องจากอิทธิพลของอังคารและเสาร์เนี่ยเคยเล็งกันมาก่อนนะครับมันเคยมีปัญหามันเคยมีความแตกร้าวมีความรู้สึกต่างๆมีการจบไปแล้วแต่มีความรู้สึกที่ยังกอดกันอยู่นะครับในไพ่เดทนี้มันหมายถึงว่าความรักความสัมพันธ์อาจจะดูมีโอกาสของการกลับมาของเขาคนนั้นได้นะครับที่อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีการที่จะกลับมาหากันและกันได้อีกครั้งหนึ่ง อาจจะต้องรอดูจังหวะและโอกาสไปอีกสักเล็กน้อย7เหรียญแล้วก็ไพ่ Hermit บางครั้งเนี่ยการที่เรากับเขากลับมามันอาจจะยังไม่ได้แบบ open ทั้งหมดอะแต่อย่างน้อยมันก็อาจจะทำให้เขากับเราได้เห็นมุมมองของกันและกันที่ตอนที่เรากับเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันอะมันก็จะมีมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่แตกต่างออกไปถูกไหมครับมันก็จะเป็นมุมมองที่เขากับเราอาจจะไม่ได้เกิดความรู้สึกในเรื่องของความกดดันแต่มันจะเป็นความรู้สึกอ้างว้างความรู้สึกที่แบบ เหมือนเราต้องแบบรักตัวเองอะนะครับอยู่กับตัวเองแล้วมันก็มีความรู้สึกว่าแบบได้ฟังเสียงของหัวใจของตัวเองมันทำให้ตัวเราได้มีการรอ พิจารณาในการตัดสินใจ The Hermit คือบางครั้งเราต้องอยู่คนเดียวนะครับในการที่เราจะต้องตัดสินใจได้ใช้สติในการตัดสินใจมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ7เหรียญคือการรอคอยกับผลลัพธ์ที่เราจะได้รับโอกาสในสิ่งเหล่านั้นมันก็จะมีโอกาสของความสำเร็จเกิดขึ้นมีอะไรที่มันจะแบบ ทำให้เราสามารถมั่นคงต่อความรู้สึกที่มีให้กับกันและกันราชินีถือเหรียญกับไพ่ The World ราชินีถือเหรียญกับไพ่ The World เนี่ยหมายถึงความรักความสัมพันธ์จะเกิดการเปลี่ยนแปลงและเกิดความมั่นคงเกิดความสถาพรที่ดีขึ้นนะครับความรักความสัมพันธ์ย่อมมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จที่ดีขึ้นและประสบความ รุ่งเรืองนะครับที่ดีขึ้นประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยความรักความสัมพันธ์จะโอเคแล้วก็ดีมากสำหรับชาวเมถุนลัคนามิถุนนั่นเองนะครับ ทีเนี้ยไพ่บอกว่า ชาวเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ยใครที่โสดกันบ้างใครที่โสดเนี่ยคุณจะได้รับโอกาสได้รับความรักได้รับสิ่งดีๆที่มอบให้กับความรู้สึกของตัวคุณเองหนึ่งถ้วยปรากฏเนาะโอกาสของความรักความสัมพันธ์เนี่ยจะเข้ามาแล้วก็มีโอกาสที่จะมีการปรับและการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจากไพ่ The World แล้วก็มีโอกาสที่จะมีคนธาตุดินนะครับพฤษภกันมังกรเนาะราศีธาตุดินมาเป็นเอกเป็นเด่นเลยที่มีโอกาสที่จะเข้าหาตัวเราได้มากขึ้นนะครับอาจจะเป็นคนวัยกลางคนถึงขั้นอายุมากกว่าเราอะไรแบบนี้ที่อาจจะเข้าหาเราหรืออาจจะเป็น เข้ามาดูแล support ความรู้สึก อะไรแบบนี้สำหรับตัวเราที่ดีขึ้นอะไรแบบนี้อะไรที่เคยมีปัญหามีประเด็นก็จะค่อยๆคุยกันค่อยๆแบบเหมือนหาทางออกร่วมกันได้หรือสามารถที่จะพิจารณาในสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นทำให้ความสัมพันธ์มันอาจจะดูมีอนาคตหรือดูมีแบบการไปต่อกับความรู้สึกที่ดีและก็สามารถที่จะลงเอยกันได้แบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นโอกาสของความรักอ่ะมันดีแล้วก็คอมมิตเมนต์ได้นะครับใครที่กำลังจบเลิกลากันไปแล้วเนี่ยมีโอกาสที่ความรักจะกลับมาอย่างที่บอกไปแล้วมันก็อาจจะยังคงต้องให้เวลาอีกสักเล็กน้อยแล้วทุกอย่างจะค่อยๆเดินหน้าต่อกับความรู้สึกและความสัมพันธ์ที่ดี จริงอยู่ว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่จะพัฒนาและเติบโตได้เพราะเนื่องจากดาวประจำความรักก็คือดาวพฤหัสบดีอ่อนกำลังลงและมาทับลัคนาจึงทำให้เรามีโอกาสที่ดีและเป็นดวงดึงดูดด้วยนะครับทำให้ความสัมพันธ์มันเริ่มกลับเปลี่ยนแปลงมาสู่ความรู้สึกที่ทำให้ชาวเมถุนลัคนาเมถุนที่รอคอยมานานเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความสัมพันธ์ในรอบ 12 ปีนั่นเองนะครับพยายามตัดสินใจให้ดีแล้วก็อย่าใช้อารมณ์แคร์กันให้มากหน่อยแล้วโอกาสของความรักจะยั่งยืนและสถาพรนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกด Support กับช่องของเราด้วยนะครับส่วนใครต้องการติดต่อดูดวง add ไลน์ได้ที่boopayaนะครับฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ